ค่ะ ก็ขอสวัสดี เช่นเคยคือเก่า แม่เพชร พ่อใหญ่พาแม่เพชร มาออกกำลังกาย ลดความอ้วน ไปกินกอไผ่อยู่สวนค่ะ ไปเบิ่งแปลงหญ้า ไปชมแปลงหญ้า ว่ามันยั่ง <laughs> มันตายแล้ว ไปดูหาหยังน้อวะนี่ ได้หยังไรล่ะดูไป
กินยานอนนะครับ
กันย่างกินยาไปน้ำทางเรื่อยๆนี่ค่ะ ดึงหญ้าอ่อนไปเรื่อยๆ ออกกำลังกาย ไขมันมันหลาย ไขมันเยอะ เมื่อถ้าได้ออกกำลังกายโดนๆสิได้ย่างทีนึง กินน้ำแล้วก็เอาไปลามเลยเมื่อได้ธรรมชาติได้ มื้อนี้ มื้อนี้มันบ่มีการครึ้มฟ้าครึ้มฝนฟ้าก็บ่เห็นห้อง ก็เลยพา พ่อใหญ่เลยพาแม่เพชรย่าง ซุมื้อซ้ำนี่ฟ้าห้องแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่บ่ตกจักเที่ย
ก็ไพ่บน
สิไปกินกอไผ่บ่ได้ลักดอกมื้อนี้ กอไผ่อยู่สวน ปลูกไว้แต่โดนแล้ว อยู่ในแปลงหญ้า หญ้าก็บ่มีหญ้าหรอกค่ะมันตายหมดแล้วมันแล้ง
กล้าไปว่านี่บ่กล้าไปซ้ำ ยันมาบ้านมาหลัง
ไป ตามไปเบิ่ง กอไผ่อยู่ไสน้อบัดนี้ อยู่สวนไหน คนก็ย่างบ่ทันช้างดอกช้างย่างเร็วกว่า จะไปดึงหญ้าเพิ่นได้ล่ะเพิ่นสิด่า ปะปะ ไป
ครับ
ตามไปเบิ่ง สิอยู่ได้โดนซ้ำบ่ดอกอากาศมันร้อนนำ บ่ข้าวก็สิ เป่าฟิดฟัดฟิดฟัดอยากกลับบ้านร้อน แต่คนย่างนำก้นก็ร้อนคือกัน รอฝนมาเป็น เกือบเป็นเดือนแล้วยังบ่ทันได้ตกอยู่ สิบังอุ้ม อุ้มไม้ไปหน่อยหนึ่ง หายสูญเงียบ คนย่างบ่ทัน มือกลองย่างบ่ทัน ได้ยินแต่เสียงสู ดังช่วงสร้างคุณพอแล้ว นี่เป็นบ้านผู้จัดการ ที่พัก ของโครงการ มีอยู่หาหลัง โอ้ ตัวใดตัวตัวใดน้อพี่นิ่มไป พี่นิ่มไปบ้านไปเขาสิกัดไป ไป ไปบ้านเด้อ มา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  พี่เขาจะกัด เออไป ถ้าว่าไปก็ไปบ้าน เดี๋ยวมูจะกัด มามานี่มา อย่ากัดกัน มากินกอไผ่อยู่ริมทาง กอไผ่กับใบว่าถ้าหลายปานใดค่ะ เพราะมันแรง ถ่ายน้ำปลาก็เห็นแต่ปลามีแต่ปลาบังสร้างแน่
เอออันนี้แม่
นิ่ม แม่เพชรเตะเอาเลย ไว้ไก่เขาหลายเขาจะเตะเอา นี่ค่ะแป้งหญ้า แป้งหญ้าหญ้าก็ตายหมดแล้วค่ะเรียก เป็นไม่ยิบไม่ย่อย นี่ก็มันแรงเนาะ มันก็เกิดแน่ว่าเกิดแน่
มันตายใจเราเหี่ยวอยู่ฝนมาถึงเป็นไง
มันเหี่ยว
บางหันมันแมนอยู่เดี๋ยวนี้มัน
ใบไผ่ก็กำลังปรุง นี่มันเป็นไผ่ ไผ่บ่มีหนามหรอกค่ะ เป็นไผ่หวานไผ่หยังเพิ่นปลูก
แซ่บครับเว้ยมันโดนกิน
ก็สิแซ่บอยู่โดนๆกินเทื่อนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แซ่บบ่อีหล่ะ เสียงหยำเป็นตาแซ่บแท้
มันกินหลายอย่างสร้างก็บอกเขาเนี่ยกินมันกินอย่างเดียวเขาจะของกินหญ้ามันก็ง่ายกว่านี้ฟ้าฝน ช่วงนี้พอได้กินอยู่หญ้าแล้วว่าคันค่อยกิน
แต่ก็ต้องกินหลายอย่างมีเนเปียมี
กินอย่างเดียวก็บ่ได้
อ้อยมีบักนัดเดี๋ยวนี้ก็ กินหญ้าแน่กินต้นธูปแน่ไปเรื่อยๆเจ้าของก็ไปหามาให้กินแน่ กินใหม่ เพราะมันกินอย่างเดียวบ่ได้นะ ยืนฟังคนเว้าอยู่ กินน้ำฟังน้ำ กินกอไผ่อยู่ริมทาง อยู่นี่ก็ทับได้สิบเดือนแล้วค่ะ สิบสิบเอ็ดเดือนแล้ว ทับสีดอนำโชคค่ะ พฤษภาวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดดอกอีกปีหนึ่งเดือนหน้า
ก็รอลุ้นกันต่อไปเป็นยังไง
ก็ถ้าเบิ่งรุ่น ถ้ารุ่นกันไป ว่าสิเป็นจั่งใด
อีกปีอีกปีหนึ่งอีกปีเดือนพอดีเดือนไม่น่าเมษาเนี่ยปีหน้าหก
ปีหน้าพอดีถ้ารุ่นกัน
เดือนเมษาหกห้า ยิ่งมาช่วงปีนี้มันก็กินโควิด ยังเป็นยังก็ว่าไปถึง
ปีนี้ก็ ภาวะสิ่งแวดล้อมก็บ่ดีนะคะช้างก็ตกงานหลาย
โรคโควิดโรคยังนี่
เพราะว่าโรคโควิด จากเชียงใหม่จากพัทยา
สร้างอะไรยังกับสุ่มเสี่ยงทุกอย่าง สร้างน้อยออกไม่ให้ก็เป็นสุ่มเสี่ยงแห้งไวรัส
มันก็มีกลุ่มเสี่ยงแหน่นิดนึงหมดช้างน้อยช้างหยังมันติดเชื้อติดหยังซุมื้อ
ฉะนั้นแล้วมีอยู่ทางเดียวคือ บ้านต้องพยายามดูแลให้ดีที่สุดคือ ดูแลให้ดีที่สุดหมายความว่าต้องกินอาหารให้ครบ ครบหลายหลายอย่างไปดีที่สุดคือภูมิต้านทานภูมิต้านทาน
ก็สมัยซุมื้อก็ มันก็เลี้ยงยากค่ะช้างน้อยบ่คือสมัยแต่กี้พี่นิ่ม เขาสิเตะเอาล่ะเอ๊ะ
รอดท้องทุกมือแล้วนะ ใครเห็นเนี่ยนี่ใครนี่เนี่ย
แล่นลงไปลงมาแม่เพชรสิเตะเอาเลยนั่นไปอีกแล้ว
ใคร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 เนี่ยใครเนี่ยใครขาใคร
ไปอีกแล้ว
ใครใคร
อย่าไปลอดท้องมะ นั่น เขาสิเตะเอาอีกแล้วนั่นไปแล้ว
เฮ้ยเราก็รอดท้อง
พี่นิ่มนี่เนาะ
เราก็จะไปน้ำกันที่หละตลอด
เด็กเลี้ยงช้าง
สร้างห้อง หมาหมาห้องสร้างสร้างห้องน้ำหมาก็แล่น
ไปลงน้ำก็ไปน้ำ ไปผูกไปแก่ไปยังไปหมด
ทาอยู่ทา
นิ่มกับ พี่หมีสองสองตัวนี่ หมาหมา หมาสองตัว
กินขอไหมวะ
บอกก่อนนี่ล่ะสิเศร้าแล้ว
อันนี้ก็บอกเพิ่นว่าบ้านเป็นบ้านหัวหน้าบ้านพักบ้านผู้จัดการบ้าน
มาอยู่หลัง บ้านผู้จัดการดูที่ผ่านมาเมื่อกี้ไทยเห็นเมื่อกี้นี่นะ
บ้านผู้จัดการบ้าน หัวหน้าฝ่าย เกษตรหัวหน้า
มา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 ถอย
อ๋อ
ถอยมา มา มา เออถอยมา มา
มาเฮาซะ
เร็ว เออมามา ก็ฝากไว้ก็สวัสดี ไปก็สวัสดีมากก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อ แม่เพชรมณี
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เบิ่งกันไปเรื่อยๆมันบ่มีคลิปใด
ก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆค่ะจังซี่แหละค่ะก็บ่ได้ไปไสมาไสก็อยู่แต่บ้าน
ว่าสิไปถ่ายไง
ก็ ย่างออกกำลังกายค่ะ ผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนเครียดผ่อน ผ่อนคลายผ่อนเครียด ผูกจะกลับที่ไรบ่ได้ ย่างย่างเป็นบางมือมื้อใดสิย่างกับฝนคือสิตก ค่ะ ก็สวัสดีสวีดัสค่ะ